สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ สมาคมของเราเรียกย่อๆว่า APLITA นะคะ วันนี้นายกสมาคมจัดรายการนอกสถานที่ และเป็นการต้อนรับฤดูหนาวนะคะ เพื่อที่จะนำการท่องเที่ยวจากนานาประเทศนะคะ เข้าสู่ประเทศไทย และสถานที่แห่งแรกของสมาคม APLITA ของเรานะคะ ท่านประธานกรภพทองจักรภพนะคะ ท่านให้เลือกสถานที่ ตากอากาศเขตบางปูนะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆออฟฟิศของสมาคม APLITA นะคะ ประชาชนที่รอติดตามนายกสมาคมนะคะ ดิฉันนางสาวอธิพิชจิตพรจีราพักษ์นะคะ รอดูว่าความสวยงามของสถานที่ตากอากาศบางปูนะคะ จะสวยอะไรนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งตอนบ่ายโมงตรงจะได้พบกับรายการนายก APLITA คุยกับประชาชนค่ะ วันนี้นะคะจะบอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านสู่อากาศหนาวทั้งในประเทศและต่างประเทศที่กำลังจะเข้าเยี่ยมชมนะคะ โดยการท่องเที่ยวกับสมาคม APLITA ของเราค่ะ แล้วสักครู่พบกันค่ะตอนเวลาบ่ายโมงตรงหรือ สิบสามนาฬิกาค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ